สวัสดีค่ะ ธรรมชาติรอบตัวค่ะ พามาดูลูกนกเขาใหญ่นะคะ ก็เป็นสมาชิกใหม่ของบ้านเราค่ะ ขึ้นจากรังได้เรียบร้อย ขึ้นสู่ยอดไม้ อันนี้เขากำลังรอแม่เขามาป้อนอาหารนะคะ เขาที่มาเกาะอยู่ที่ต้นน้อยหน่าเนี่ยประมาณ 4 วันค่ะ มาทุกวันเลยนะคะ ทุกเช้าเลยนะคะ เขาก็จะมาเกาะตรงนี้อยู่ที่ต้นมะขามเนี่ยค่ะ มาตากแดดด้วย แล้วก็มารออาหารเช้าตรงนี้ค่ะ คือเริ่มหัดบินค่ะ เขาก็จะเริ่มหัดบินระยะใกล้ๆจากต้นไม้จากต้นนี้ไปต้นนี้ ก็จะมีจากต้นน้อยหน่าไปต้นมะยม จากต้นมะยมมาต้นน้อยหน่า แล้วก็ไปต้นมะขาม ก็จะมีอยู่ 3 ต้นนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะคะ มาดูบรรยากาศแม่ลูกเขารออาหารกัน แล้วก็ป้อนอาหารกันค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศระหว่างรอแม่ค่ะ ก็ตากแดดแต่งขน ตากแดดแต่งขนกันไปค่ะ มื้อเช้าค่ะ มื้อเช้า รอมื้อเช้าจากแม่อยู่ นึกภาพไม่ออกค่ะ ถ้าพ่อกับแม่เขาไม่มา ก็จะกินอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาไปหากินเองไม่ได้นะคะ ตัวใหญ่ขนาดนี้ยังไม่ไปหากินนะคะ ก็รออยู่อย่างเงี้ยค่ะ จากที่สังเกตมานะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ที่เขารออาหารจากพ่อจากแม่นะคะ ที่ยังไม่ไปหากิน ยังไม่ตามพ่อตามแม่ไปอ่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ พ่อกับแม่เขาก็จะมีตัวหนึ่งไปหาอาหาร และอีกตัวหนึ่งเขาก็จะเฝ้าลูกนะคะ เนี่ยเขาก็จะอยู่ จะมีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย เขาจะอยู่บริเวณใกล้ๆลูกเขาเนี่ยค่ะ คือถ้าเรามองหาเนี่ย เราจะเจอนกเขาอีกตัวหนึ่ง เฝ้าลูกเขาอยู่ ชะเง้อคอยอยู่ มองอยู่ แม่จะต้องมาอาทิตย์นี้ เมื่อไหร่แม่จะมาสักทีหนึ่ง ประมาณนี้ค่ะ มาแล้วค่ะ ได้กินกันสักที คอยตั้งนาน